ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัดเองนะครับเนาะ มื้อนี้พามาหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลาะมาว่าเพิ่นสิบ่ออกก็พอได้อยู่ได้ครับ เห็ดละโงกจูมเนาะครับเนาะ ละโงกขาวหรือเห็ดไข่ห่านนะครับเนาะภาษากลางเพิ่น นี่แหละครับดอกมีแต่อู้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดอกมีแต่คักๆเลยนะครับเนาะแต่ละดอกคุณ นี่พออยู่เป็นก็ที่เรียกว่าหมู่หนึงเนาะครับเนาะเพราะว่ามีอยู่ห้าหกดอกนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ดอกกำลังงามเลยนะครับ แต่ละดอกนี่ มันเป็นไข่เป็ดใหญ่กว่าไข่เป็ดพู้นละครับ ไข่เป็ดลูกใหญ่ๆมัน เห็ดใหญ่กว่านะครับเนาะ พูดครับแต่ละดอกสุดยอดเลยพี่น้องเลย เห็ดละโงกตามธรรมชาตินะครับเนาะพุ่นดอกหนึงนะครับ พี่อีกดอกหนึงนะครับเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย ยังออกอยู่เขาเด้อครับเด้อ มื้อนี้สี่เมษาหกหาได้มื้อนี้ นะครับเนาะมาผู้เดียวได้อมื้อนี้ ผู้หนึ่งเพิ่น เลาะขึ้นไปตั้งทึกเนาะครับเนาะ สั่นเนี่ยนะครับเด้อกล่อง สิถ่ายให้บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ นี่นะครับเนาะ แต่ละดอกสุดยอดเลยนะครับ มีแต่ดอกกำลังงามๆนะครับเนาะ กำลังมาครับมาหอดเมื่อกี้นี่ ก็เลยได้ รอลงมาพอดีมาพอเนาะครับเนาะเอ้ารอชมผลงานต่อไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆดอกเห็นหมองงามๆอีก ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ บ่าวจุนัดกับเห็นเนี่ยเนาะครับเนาะไข่หนึ่งเนาะ มันออกค่อยเป็นหมู่ไปได้ครับพี่น้องบางหมองกับเป็น หมู่บางหมองกับบ่เป็นหมู่เนาะครับเนาะ นี่ก็พออีกไข่หนึ่งนะครับเนาะ ไข่ก็ดีงามเลยครับมีแต่ไข่งาม ใหญ่เลยนะครับเนาะพูดแต่ละดอกเนาะครับเนาะใส่เพิ่น เต็มกำมือเลยพี่น้องเลยพูด แต่ละดอกนี่ สุดยอดนะครับเนาะเดี๋ยวพอมองได้ผมก็ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายยาวบ่ได้ดอกแบตผมที่เบิดครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่าวโจนัดก็มาสรุปผลงานนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับพี่น้องได้ประมาณ บ่พอโลดอกครับมื้อนี้ เฮ็ดเพิ่นก็เริ่มสิบ่อยากออกแล้วเนาะครับเนาะเพิ่น อันสิหยุดออกแล้วเบิ่งทรงบ่มี หลายเนาะครับเนาะพอแต่ว่าได้พอได้กินเนาะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาฮอดพี่แล้วครับมื้อนี้ฮอดเจดีย์เนาะครับเนาะ ตอนเจดีย์เพิ่น พาพี่น้องผมมาเบิ่งนะครับเนาะ ตอนเจดีย์นะครับ เจดีย์หินนะครับเนาะสูง เป็นสิบเมตรพู้นละครับ เพิ่นมาสร้างไว้เนาะครับเนาะมาสักการะเจดีย์เพิ่นแล้วก็ ที่ลงเมื่อที่กลับแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮ็ดก็บ่ค่อยออกแล้วนะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวโจนัดก็ขอฝากไว้นะครับเด้อช่อง YouTube บ่าวโจนัด ชาแนล เนาะครับเนาะ ช่วยติดกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยสิได้มีคลิปใหม่ๆเฮ็ดออกหลายๆก็เฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มีคลิปการหากินหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับเนาะฝากติดตามไปด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ